ครับสำหรับงานประกวด I C C A ในวันนี้นะครับก็เป็นการตัดสินรอบสุดท้ายแล้วเราก็ได้ผู้ชนะเลิศไปนะครับกับรองชนะเลิศครับสำหรับในปีปีนี้เนี่ย International Creative Craft Concept ของเรานะครับ สองพันยี่สิบห้า นะครับเราก็เน้นการต่อยอดงาน Heritage หรือว่างานที่เป็นงานคราฟต์ดั้งเดิมของเรานะครับมาสู่การออกแบบที่นำเอานวัตกรรมการทำงานข้าม discipline หรือว่าการทำงาน ข้าม สายงานช่างต่างๆนะครับให้มันมีการทำงานร่วมกันระหว่าง ช่างสาขาต่างๆนะครับรวมทั้งการทำงานร่วมกับชุมชนนะครับซึ่งเป็นชุมชนหัตถกรรมที่มีอยู่ทั่วประเทศนะครับโดยที่เราก็เน้นการออกแบบของคนรุ่นใหม่นะครับแล้วก็การทำงานร่วมกับคนในเจนต่างๆนะในปีนี้เองเราก็ได้โค้ชที่เป็น รุ่นพี่นะครับที่ผ่านการประกวดของ sacit ในปีก่อนๆเนี่ยมาช่วยพัฒนารูปแบบนะครับหลังจากที่มีการคัดสรรมาแล้วในรอบที่หนึ่งนะจากร้อยแบบที่ส่งมาเนี่ยเราคัดเหลือ สามสิบ แบบ และหลังจากนั้นก็มีการทำงานร่วมกันคัดเหลือ สิบ แบบนะครับแล้วก็ลงพื้นที่ในการทำงานร่วมกับชุมชน แล้วก็ทำผลิต ชิ้นงานออกมานะครับเพื่อที่จะเข้ามาสู่การประกวดในวันนี้ทั้งหมด สิบ ชิ้นด้วยกัน แล้ววันนี้เราก็ได้มีการคัดสรรโดยคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
การร่วมมือกันระหว่างนักออกแบบกับ คนทำเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับความคิดสร้างสรรค์
ครับในการ ครับ สำหรับการทำงานร่วมกันระหว่างนักออกแบบกับนักสร้างสรรค์ก็ เราก็จะ หานักออกแบบที่คิดว่ามีมี ความคล้ายคลึงกันในแง่ของการใช้วัสดุในการทำงานหรือว่าเทคนิคที่เคยทำงานในลักษณะเดียวกันอย่างเช่นงานจักสานนะครับก็คู่กับช่างที่เคยทำงานจักสานมาหรือว่างานไม้ไผ่นะเคยทำงานร่วมกับงานจักสานก็ก็จะหาคนที่เหมาะสมที่คิดว่า มีการใช้วัสดุและก็เทคนิคที่ที่ไปกันได้นะครับที่จะมาให้คำแนะนำโดยเฉพาะยิ่งการแก้ไขจุด ในในแง่ของการออกแบบมันก็มักจะมีจุดอ่อนจุดด้อยจุดแข็งที่ต่างกันออกไปนะครับเพราะฉะนั้นการทำงานร่วมกับนักออกแบบมืออาชีพเนี่ยก็จะเป็นการช่วยกันแก้ปัญหาเพื่อให้รูปแบบที่ที่นักออกแบบเสนอมานั้นเนี่ยมันมีความมันมี สามารถจะทำงานผลิตออกมาได้นะฮะตรงใกล้เคียงกับกับกับสเก็ตที่ออกมามากที่สุดนะครับและในขณะเดียวกันก็เป็นการแนะนำแนวทางในการที่จะทำงานร่วมกับกลุ่มชาวบ้านนะครับซึ่งเป็นเป็นเป็นกลุ่มผู้ผลิตงาน Heritage ทั้งหลายนะฮะว่ามันจะมีข้อจำกัดอย่างไรในการทำงานอะไรที่ควรจะต้องคำนึงถึงในแง่ของการทำงานแล้วก็การใช้วัสดุต่างๆครับ
มี เราเพิ่งได้ winner ไป ช่วยพูดถึงตรงนี้หน่อยครับว่าทำไมถึงเป็น
ครับ
winner คนนี้ครับ
จริงๆงานในวันนี้ก็มีความโดดเด่น ทุกชิ้นงานนะครับทั้งสิบชิ้นงานที่นำออกมา เป็นการทำงานที่เข้าใจว่านักออกแบบก็ทำงานภายใต้ข้อจำกัดในแง่ของเวลาแล้วก็ข้อจำกัดในแง่ของวัสดุที่นำมาใช้นะครับ แน่นอนที่สุดงานคราฟต์หรือว่างาน Heritage นั้นเนี่ยมันมีมันมีข้อจำกัดหลายอย่างนะครับแม้กระทั่ง ลมฟ้าอากาศนะฮะหรือแม้กระทั่งอุณหภูมิก็มีผลต่อต่อวัสดุบางชนิดนะครับเพราะฉะนั้นการทำงานภายใต้ข้อจำกัดเนี่ยก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่นักออกแบบจะต้องบริหารสิ่งเหล่านี้ให้ได้นะครับในการที่จะผลิตชิ้นงานออกมาแต่ก็นับว่าชิ้นงานที่ผ่านเข้ามาในรอบสิบ สิบผลงานสุดท้ายนี่ก็มีความโดดเด่นทุกทุกชิ้นนะครับ ในส่วนที่ได้รับรางวัลชนะเลิศนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเป็นงานที่ แก้ปัญหาในเรื่องของการออกแบบได้ดีนะครับเมื่อเทียบกับสเก็ตแรกที่เขานำเสนอมาก็จะมีความใกล้เคียงนะมีการตัดข้อบกพร่องบางอย่างไปในแง่ของการผลิตนะฮะจุดที่คิดว่าเป็นจุดด้อยในการผลิตอย่างเช่นการ install การจัดวางอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับแล้วก็สามารถที่จะแก้ปัญหาในเรื่องของโครงสร้างได้เป็นอย่างดีนะเก็บงานได้เรียบร้อยนะครับแล้วก็สามารถจะนำไปใช้ได้จริงและที่สำคัญก็คือมีโอกาสที่จะต่อยอดไปในเชิงพาณิชย์ได้ครับ
สุดท้ายครับอยากให้ฝากถึงแม้กระทั่ง artist เองในอนาคตแล้วก็คนที่สนใจในศิลปะวัฒนธรรม
ครับ ครับ สำหรับงานศิลปหัตถกรรมของไทยนะครับมีความหลากหลายมากในแต่ละภูมิภาคมีทั้งเรื่องของเทคนิคเรื่องของการใช้วัสดุนะฮะซึ่งแน่นอนที่สุดงานหัตถกรรมนั้นเนี่ย เกือบจะเรียกว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นการใช้วัสดุจากธรรมชาตินะครับก็ถือว่าเป็นการตอบโจทย์ในเรื่องของของ การดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับแล้วก็การนำวัสดุธรรมชาติมาใช้ในงานผลิตที่เป็นงานคราฟต์นั้นก็เป็นการนำมาใช้อย่างพอเหมาะในปีต่อไปครับ
โอเคครับ
เว็บไซต์หรือว่าการเข้าไปดูผลงานทางไหนทางออนไลน์ได้บ้างไหมคะ
สำหรับรายละเอียดในการประกวดรวมทั้งผลงานที่ผ่านการประกวดในวันนี้นะครับท่านสามารถที่จะเข้าไปดูย้อนหลังได้ที่ เว็บไซต์ของศักดิ์สิทธิ์นะครับศักดิ์สิทธิ์ ดอท โอ อาร์ จี ดอท ที เอช ครับ
โอเคครับ
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวผมขอถ่ายภาพหน่อยนะเดี๋ยวผมขอเอาวันนี้ออกแล้วเดี๋ยวผมถ่ายภาพเพิ่มเติมนิดนึงนะ
ได้ครับ ได้ครับ